นี่ครับบรรยากาศการเปิดเวทีปราศัยหาเสียงของผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดพิจิตรผู้สมัครเองก็ชูนโยบายเรื่องการประกันรายได้จ่ายเงินอุดหนุนให้กับชาวนาสวัสดิการอื่นๆนะครับแล้วก็มีการให้คำมั่นว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่สภาแล้วก็นำเสนอเป็นกฎหมายต่อไปให้นะครับแต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านขายอาหารนานาชนิดพวกเขาบอกว่าไม่ต้องรอให้ผู้สมัครได้รับเลือกตั้งเลยครับเพราะพอมีประชาชนมารวมตัวกันเยอะๆแบบนี้ก็เป็นโอกาสในการขายอาหารน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นร้านขายหมึกย่างมันฝรั่งทอดถั่วลิสงต้มอาหารประเภทยำต่างๆนี่ถั่วลิสงนะหมึกย่างนี่ครับขายดีมากๆนะครับแล้วก็มีอาหารประเภทยำน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆยอดขายดีกว่าช่วงการขายปกติหรือว่าตามงานรื่นเริงเสียอีกครับ
และยอดขายเป็นไงมันก็
ยอดขายก็ได้อยู่ประมาณ6-7 พัน8,000ประมาณนี้
ดีขึ้นเนาะ
ดี
ดีกว่าเราอยู่ ว่างๆเฉยๆ
ใช่เพราะส่วนมากถ้าไปตามงานบางทีก็ไม่ถึงยอดไม่ถึงประมาณนี้ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่วันเท่าไหร่
มันแล้วแต่ที่อ่ะพี่บางที่ก็5,000 6,000บางที่ก็3,000อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
คือมันดีไม่ต้อง มันเป็นแหล่งที่รวมคนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็คือว่าถ้ามาตรงเนี้ยหนูยอดหนูอย่างน้อยก็ห้าต้องห้า up ขึ้นอยู่แล้ว5,000 up ขึ้นอยู่แล้ว
ปรากฏว่าถ้าดูดีๆมันไม่ใช่แค่ของกินสิครับที่ขายดีนะข่าวก็เลยไปเดินเดินดูนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกย่างโอเคขายดีแน่นอนนะครับคนมานั่งฟังปราศัยเพลินๆแต่ปรากฏว่าสินค้าอื่นๆก็ขายดีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกดอกไม้นะครับทั้งกุหลาบดอกดาวเรืองประชาชนนำมามอบให้กับผู้สมัครนี่ก็ขายดีเหมือนกันนะครับแม้แต่พัดครับโอ้ช่วงนี้ประเทศไทยร้อนนะครับเขาเอามาเดินขายเพื่อพัดคลายร้อนเขาก็บอกว่าช่วงนี้ขายดีไม่แพ้กันเงินสะพัดไม่น้อยทีเดียวครับ